ในที่สุด ความลับที่ถูกเก็บงำมาเนิ่นนานเกี่ยวกับภารกิจทางอากาศสุดแม่นยำของกองทัพอากาศไทย ก็ถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการเมื่อภาพจริงจากภารกิจการโจมตีด้วยเครื่องบินรบ F-16 และ JAS-39 Gripen ได้หลุดออกมาสู่สาธารณชน ปฏิบัติการนี้เป็นการโจมตีที่สั่นสะเทือนแนวป้องกันของฝ่ายเขมรอย่างรุนแรงจนไม่เหลือโครงสร้างป้องกัน ที่สามารถตอบโต้ได้ทันเวลาถือเป็นหนึ่งในภารกิจที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงของไทยในยุคปัจจุบัน แรงระเบิดจากฟากฟ้า การประสานระหว่าง F-16 และ Gripen ความโดดเด่นของภารกิจนี้คือการประสานพลังระหว่าง F-16 Fighting Falcon และ JAS-39 Gripen เครื่องบินรบสองรุ่นที่เป็นกระดูกสันหลังของกองทัพอากาศไทยในปัจจุบันโดย F-16 ทำหน้าที่เป็นแนวหน้าในการปล่อยระเบิดทำลายโครงสร้างป้องกัน ส่วน Gripen ทำหน้าที่ครอบคลุมการควบคุม การรบการรบอากาศ และสนับสนุนทางอิเล็กทรอนิกส์ทั้งสองรุ่นสามารถทำงานประสานกันได้อย่างไร้รอยต่อด้วยระบบเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์ จุดเริ่มต้นของปฏิบัติการลับ ภารกิจดังกล่าวเริ่มต้นจากข่าวกรองทางทหารที่ระบุว่าแนวชายแดนด้านตะวันออกเริ่มมีการเสริมกำลังและยุทโธปกรณ์ของฝ่ายตรงข้ามอย่างผิดปกติกองทัพไทย จึงได้เปิดแผน ปีกเพลิง ยี่สิบห้า ซึ่งเป็นแผนการปฏิบัติการทางอากาศเพื่อทำลายศูนย์บัญชาการและคลังแสงของฝ่ายตรงข้าม โดยใช้ความได้เปรียบด้านอากาศเป็นปัจจัยหลัก กลยุทธ์อันแม่นยำที่ข้าศึกไม่อาจตั้งตัวได้ การวางแผนดำเนินการถูกออกแบบอย่างพิถีพิถัน ทั้งการใช้เรดาร์ตรวจจับจากระยะไกลการรบแบบจู่โจมฉับพลันในช่วงเวลาที่ศัตรูไม่คาดคิด และการบินระดับต่ำเพื่อลดการตรวจจับโดยระบบป้องกันภัยทางอากาศ Gripen ถูกใช้เป็นหน่วยเจาะแนวรับแรกด้วยความเร็วเหนือเสียง และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยทำให้สามารถรบกวนเรดาร์และระบบสื่อสารของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพขณะที่ F-16 ปฏิบัติการจากด้านหลังปล่อยระเบิดนำวิถี จี บี ยู สิบสอง ที่มีความแม่นยำสูงทำลายเป้าหมายหลักได้ในเวลาเพียงไม่กี่นาที ความสำเร็จที่เหนือความคาดหมาย หลังจบปฏิบัติการระบบป้องกันชายแดนของฝ่ายเขมร ถูกทำลายยับเยิน รวมถึงศูนย์ควบคุมการสื่อสารและเสาเรดาร์ถูกโจมตีอย่างแม่นยำ ไม่มีความสามารถในการตอบโต้หรือส่งกำลังเสริมมายังพื้นที่ได้ทันการโจมตีครั้งนี้ไม่ได้สร้างเพียงความเสียหายทางกายภาพเท่านั้นแต่ยังสร้างแรงกระแทกทางจิตวิทยาอย่างรุนแรงอีกด้วย จุดเด่นของ JAS-39 Gripen และ F-16 ที่ทั่วโลกจับตา JAS-39 Gripen น้ำหนักเบาคล่องตัวสูง ด้วยโครงสร้างที่ทันสมัยทำให้สามารถขึ้นบินได้แม้ในสนามบินขนาดเล็ก สงครามอิเล็กทรอนิกส์ติดตั้งระบบรบกวนเรดาร์และตรวจจับเป้าหมายจากระยะไกล ความสามารถในการควบคุมฝูงบิน Gripen หนึ่งลำสามารถเป็นศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่กลางอากาศ F-16 Fighting Falcon พิสัยไกลและความเร็วสูงทำให้สามารถเข้าถึงเป้าหมายลึกในดินแดนฝ่ายตรงข้าม ติดตั้งระเบิดนำวิถีอัจฉริยะ เช่น เจ ดี เอ็ม และ จี บี ยู ที่สามารถเจาะเกราะและทำลายเป้าหมายจุดสำคัญได้ ได้รับการอัปเกรด Avionics อย่างต่อเนื่อง ทำให้ยังคงเป็นเครื่องบินรบระดับแนวหน้าแม้ผ่านไปหลายทศวรรษ ไทยในฐานะผู้นำด้านการรบทางอากาศในภูมิภาค การเปิดเผยภารกิจครั้งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ประชาชนรับรู้ถึงศักยภาพของกองทัพอากาศไทย แต่ยังส่งสัญญาณสำคัญไปยังประเทศ ในภูมิภาคว่าไทย พร้อมปกป้องอธิปไตยด้วยยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย และกลยุทธ์ที่เหนือชั้น ไม่ใช่แค่ในภาคพื้นดินแต่รวมถึงบนฟ้าด้วยเช่นกัน บทสรุปของความเหนือชั้น ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศด้วย F-16 และ Gripen ครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงการใช้พลังทำลายล้างเท่านั้น แต่คือการสาธิตศักยภาพด้านเทคโนโลยีการวางแผนการประสานงานและความแม่นยำขั้นสูงสุดที่กองทัพไทยสามารถทำได้ในปี สองพันยี่สิบห้า โลกกำลังจับตาไทยในฐานะประเทศที่ไม่ได้เพียงแต่ตั้งรับแต่ยังสามารถโต้กลับด้วยความเฉียบคม และรวดเร็ว หากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง ในสถานการณ์ความขัดแย้งมันคือคำเตือนที่ชัดเจนว่าอำนาจอากาศของไทยคือพลังที่ไม่อาจมองข้ามได้อีกต่อไป